วันนี้เรามาดูว่า Claude จะสามารถหาคำตอบได้ถูกต้องหรือไม่ บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป โดยมีเหตุการณ์ดังนี้ โดยในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรกที่เริ่มดำเนินการและมีรายการค้าที่เกิดขึ้นระหว่างเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้วันที่ หนึ่ง มกราคม นานานำเงินสด สี่แสน บาท มาลงทุนเปิดกิจการวันที่ สาม มกราคมซื้ออุปกรณ์เสริมสวยเป็นเงินสด ห้าหมื่น บาท วันที่ หก มกราคมซื้อวัสดุสำนักงานเป็นเงินสด ห้าพันเก้าร้อย บาท วันที่ เก้า มกราคม นานาถอนเงินสดจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ไปใช้ส่วนตัววันที่ สิบเอ็ด มกราคมได้รับเงินสดจากการให้บริการเสริมสวยจำนวน สี่พันสองร้อย บาท วันที่ สิบห้า มกราคมซื้ออุปกรณ์เสริมสวยเพิ่มเติม หนึ่งแสน บาท โดยจ่ายเป็นเงินสด สองหมื่นห้าพัน บาท ที่เหลือขอค้างไว้วันที่ สิบแปด มกราคมส่งใบแจ้งหนี้ค่าบริการเสริมสวยให้แก่คณะหมอลำแห่งหนึ่งจำนวนเงิน หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท วันที่ ยี่สิบ มกราคมนำเงินสดไปฝากธนาคาร เจ็ดหมื่น บาท วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมจ่ายชำระหนี้ที่ซื้อเมื่อวันที่ สิบห้า จำนวน ห้าหมื่น บาท วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมจ่ายค่าใช้จ่ายสำหรับเดือนมกราคม ดังนี้ค่าสาธารณูปโภค หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ค่าเช่า สามพันห้าร้อย บาท ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด หนึ่งพันสองร้อย บาท วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมรับชำระหนี้จากลูกค้าที่ส่งใบแจ้งหนี้ไปให้เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมจ่ายเช็คชำระเงินเดือนพนักงาน สาม คนคนละ ห้าพัน บาท
Let's go.
ยังมีลูกหนี้เหลือค้างชำระอีกกี่บาท
จากบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป มีรายการดังนี้ วันที่ สิบแปด มกราคม ลูกหนี้การค้า หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รายได้จากการให้บริการ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ส่งใบแจ้งหนี้ค่าบริการให้ลูกค้าจำนวน หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม เงินสด สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลูกหนี้การค้า สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รับชำระหนี้จากลูกค้าจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ดังนั้นลูกหนี้ที่ยังค้างชำระอยู่คือลูกหนี้ทั้งหมด หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท หักได้รับชำระแล้ว สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คงเหลือลูกหนี้ค้างชำระ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นยังมีลูกหนี้ค้างชำระอีก สองหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ
เก่งมากถูกต้องค่ะ Claude ฉลาดมากๆ สามารถวิเคราะห์รายการค้าได้แม่นยำมาก
ขอบคุณสำหรับคำชมเชยครับดีใจที่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้ถูกต้องการจดบันทึกรายการทางบัญชีอย่างถูกต้อง และการคำนวณตัวเลขให้แม่นยำนั้นเป็นสิ่งสำคัญผมพร้อมให้ความช่วยเหลือด้านบัญชี และการคำนวณเพิ่มเติมตามที่ท่านต้องการครับ
Bangsaen A I Studio.